ทางดร.นิเวศน์นะคะซึ่งเป็นนักลงทุนเน้นคุณค่าได้เขียนบทความเอาไว้ในเว็บบอร์ดของสมาคมลงทุนเน้นคุณค่าประเทศไทยระบุว่าภายในสิ้นปี 2568 นี้วอร์เรน บัฟเฟตต์ซึ่งปัจจุบันอายุ 95 ปีแล้วกำลังจะก้าวลงจากตำแหน่ง CEO ของ Berkshire Hathaway ที่เขาบริหารมาแทบจะตลอดชีวิตการลงทุนทำให้บัฟเฟตต์กลายเป็นตำนาน VI ที่ยังมีชีวิตที่เผยแพร่หลักการ VI ซึ่งเริ่มก่อตั้งโดยเบน เกรแฮมให้เป็นที่ยอมรับทั่วโลกว่านี่คือเทคนิคการลงทุนที่เหนือกว่าหลักการอื่นๆดร.นิเวศน์ย้ำถึงข้อคิดที่เป็นหัวใจแล้วก็หลักการของเบรน เกรแฮมที่ต่อมาคนเรียกกันว่า value investing หรือการลงทุนที่เน้นความถูกของหุ้นนั้นๆประกอบไปด้วย 3 แนวทางหลักนะคะ 1 คือบริษัทหรือหุ้นนั้นมีมูลค่าที่แท้จริงหรือ intrinsic value ซึ่งอิงอยู่กับทรัพย์สินกำไรแล้วก็กระแสเงินสดที่สามารถประเมินหรือว่าประมาณการได้ 2 คือการซื้อหุ้นนั้นๆจะต้องมีส่วนที่เรียกว่า margin of safety หรือว่าส่วนเผื่อความปลอดภัยหมายความว่าราคาหุ้นต้องต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงมากพอเพื่อที่จะป้องกันความผิดพลาดต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้และ 3 นะคะตลาดหุ้นนั้นมักจะขึ้นลงรุนแรงและทำให้หุ้นแต่ละตัวขึ้นลงรุนแรงได้มากกว่ามูลค่าที่แท้จริงของหุ้น ทั้ง 3 แนวทางดังกล่าวทำให้นักลงทุนสามารถจะใช้จังหวะทำกำไรจากความแตกต่างก็คือการซื้อถูกขายแพงขณะที่บัฟเฟตต์เริ่มการลงทุนตามแนวทางของเบรน เกรแฮมจนถึงปี 1972 เมื่ออายุได้ 42 ปีค่ะและเมื่อพอร์ตมีขนาดใหญ่ขึ้นมากเขาก็เริ่มเปลี่ยนแนวทางไปอย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะการหันมาลงทุนในหุ้นที่โดดเด่นมีความสามารถในการแข่งขันที่ยั่งยืนถือหุ้นในอัตราส่วนที่มากหรือทั้งหมดของบริษัทแบบที่เรียกว่าเป็นเจ้าของและถือหุ้นยาวแทบจะตลอดไปแทนที่จะซื้อหุ้นถูกและขายหุ้นไปเมื่อหุ้นแพงขึ้นซึ่งดร.นิเวศน์เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงในกลยุทธ์และแนวทางการลงทุนของบัฟเฟตต์เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เขาสามารถสร้างผลงานการลงทุนระดับสุดยอดให้กับการลงทุนแบบ VI ได้ยาวนานจนถึงวันนี้เพราะถ้าเขายังยึดหลักการแบบเบน เกรแฮมอยู่เขาอาจจะไม่ประสบความสำเร็จนั่นเป็นเพราะตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณปี 1973 ถึง 1974 ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาประสบกับวิกฤตเศรษฐกิจก่อนที่เบรน เกรแฮมจะเสียชีวิตเขาเองก็ได้เริ่มแสดงความเห็นนะคะแล้วก็ให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์แล้วก็วารสารทางการลงทุน ว่าตลาดหุ้นสหรัฐมีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้เขาไม่เชื่อแล้วว่าการลงทุนแบบ VI ดั้งเดิมจะสามารถเอาชนะตลาดได้สำหรับนักลงทุนส่วนใหญ่